สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพบกับผมเหมือนเดิมครับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ผมอยู่กับสามเหลี่ยมออโต้สาขา2นะครับผมนะตรงนี้นะครับผมนะ อ่ะ วันนี้ผมมีรถนะครับผม Toyota Vios 1.5J สีขาวคันนี้มานำเสนอลูกค้าครับคุณลูกค้าเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นตัว J นะครับผมไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะครับผม ไฟตาก็ยังใสนะครับผมนะไม่เหลืองเลยนะครับผมถือว่าลูกค้าคนเก่าเนี่ย ดูแลดีมากเลยทีเดียวนะครับผมมาดูห้องเครื่องกัน ครับผม มาดูห้องเครื่องกันบ้างครับผม ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มเลยนะครับผมนะ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับผม แล้วก็หัวน็อตเนี่ยยังเดิมทุกจุดนะครับผมยังไม่มีรอยแกะให้ผมเห็นเลยนะครับผมตำหนิคานต่างๆนะครับผมเดิม นะตรงนี้นะครับผมนะ การไม่ว่าจะเป็นยาแนวเอยฝากระโปรงต่างๆยังเหมือนเดิมอยู่นะครับผมซึ่ง ผมดูแล้วว่าเจ้าของคนเดิมเนี่ย ดูแลค่อนข้างดีนะครับผม ไปดูด้านในกันบ้างนะมา ด้านในครับคันนี้เป็นเบาะกำมะหยี่ครับคุณลูกค้าครับผมเป็นเบาะกำมะหยี่นะถ้าลูกค้าไม่ชอบนะครับผมก็สามารถไปหุ้มได้นะครับผมราคาไม่สูงเท่าไหร่นะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับคุณลูกค้านะครับผม เป็นเกียร์ธรรมดาแต่ว่า ต่อให้จะเป็นตัว J ครับผมก็ยังเป็นกระจกไฟฟ้าอยู่นะครับผมเป็นกระจกเนี่ยครับขึ้นลงปกติไฟฟ้านะครับผมแต่ว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรกระจกมองข้างนะครับผมจะเป็นลักษณะมือหมุนยังเป็นไมนวลอยู่นะครับผมเนี่ยครับวิธีของมันก็ง่ายๆเลยครับผมนวดนวดนวดไป นะครับผมตรงนี้นะครับผม ห้องโดยสารด้านหลังครับผม อย่างน้อยก็มีที่เก็บแก้วน้ำนะครับผมเพียงพอมากเลยนะครับผมสำหรับ Vios ตัวนี้นะครับ เนาะก็ยังเป็นเบาะกำมะหยี่ภายในห้องโดยสาร Vios นี้ค่อนข้างที่จะเพียงพอ นะเพียงพอนั่งได้5คนเลยแหละนะครับผม มาดูด้านหลังบ้างนะครับผมที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเหมือนเดิมครับคุณลูกค้าครับผม นะ ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเหมือนเดิมครับตัวนี้ไหนดูซิมีติดแก๊สมาไหม โอเคยางอะไหล่แม่แรงยังอยู่ดีนะครับผมนะอะไหล่ยังครบ
ไม่มีติดแก๊สนะคะคันนี้
นะครับ ไม่มีติดแก๊สนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ โดยรอบหน้ารอบนะครับผมก็จะมีล้อแม็กมาให้มีสเกิร์ตมาให้มีคิ้วทั้ง4บานเคฟล่าติดประตูนะครับผม สำหรับคันนี้มีดีอย่างไรนะครับผมคันนี้เครดิตดีอาชีพชัดเจนรับรถที่0 บาท รับรถที่0 บาทผ่อนแค่ 4,000 ตลอดอายุสัญญานะครับผมนะดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์เยอะเลยนะครับคุณลูกค้าเนาะอย่างน้อยได้ความปลอดภัยด้วยนะครับผมนะ สำหรับท่านที่สนใจนะครับผมติดต่อมาได้เลยที่ 089-617-2765 นะครับผมและพิเศษไปกว่านั้นนะครับผมตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับผมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับผม ผมมี iPhone 12 นะครับผมแจกให้ทุกท่านสำหรับที่มาออกรถที่สามเหลี่ยมนะครับผม iPhone มูลค่าประมาณ ขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า 30,000 แน่นอนนะครับผมนะสำหรับท่านที่สนใจรีบเลยได้ทั้งรถได้ทั้ง iPhone ไปใช้กันแบบล้ำๆนะครับผมนะก็เหมือนเดิมครับติดต่อมาเลยนะครับผมที่ 089-617-2765 ครับผมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้ผมหนุ่มต้องขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ